สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่อง การหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสี่หลัก จากครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ ที่เราเรียนกันไปในเรื่องการหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสามหลัก วันนี้เนี่ยเราจะมาดูว่า เอ๊ะถ้าเป็นการหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสี่หลักล่ะ เราจะมีวิธีการหาอย่างไร เรามาดูตัวอย่าง ในตัวอย่างนี้ของคุณครูนะคะ คุณครูต้องการที่จะหาผลคูณของ สามพันห้าร้อยสิบหก คูณกับสี่เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ วิธีการทำของเรานะคะ เราก็จะเขียนวิธีทำลงไป จากนั้นนะคะ เราก็จะเขียน สามพันห้าร้อยสิบหก ตั้ง คูณกับ สี่ จากนั้นนะคะ เราก็จะหาผลคูณกันค่ะ โดยเราจะเริ่มต้นคูณนะคะ จากหลักหน่วย เรามาดูหลักหน่วยของเราค่ะ หลักหน่วยของเรานะคะ จะเป็น สี่คูณหก สี่คูณหกได้ ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะเขียน สี่ ไว้ที่หลักหน่วย แล้วก็ทด สอง ไว้ที่หลักสิบแบบนี้ จากนั้นเราก็จะคูณต่อในหลักสิบ หลักสิบของเรานะคะ เราจะคูณ สี่คูณหนึ่ง สี่คูณหนึ่งได้ สี่ บวกกับตัวทดที่อยู่ตรงนี้ สอง ก็จะเป็น หก เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะเขียน หก ไว้ที่หลักสิบแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะคูณในหลักร้อย ซึ่งหลักร้อยที่เราจะคูณนะคะ จะเป็น สี่คูณห้า สี่คูณห้าได้ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียน ศูนย์ ไว้ที่หลักร้อย แล้วก็ทด สอง ไว้ที่หลักพันแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะคูณกันในหลักพัน หลักพันนะคะ เราจะนำ สี่คูณสาม สี่คูณสามได้ สิบสอง บวกกับตัวทดสองที่อยู่ข้างบนก็จะเป็น สิบ สิบสี่ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะเขียน สี่ ไว้ที่หลักพันค่ะ แล้วนักเรียนจะเห็นว่าในหลักหมื่นตรงนี้เราไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ หลักหมื่นตรงนี้ของเราเนี่ย เราจะเขียนเลขหนึ่งลงไปนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะทราบแล้วค่ะว่าผลคูณของ สาม พันห้าร้อยสิบหก คูณสี่เนี่ยจะเท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พันหกสิบสี่ เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนคำตอบลงไปเลยค่ะว่าตอบ หนึ่งหมื่นสี่พันหกสิบสี่ หลังจากที่นักเรียนดูตัวอย่างของคุณครูไปแล้วสองตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะมาสรุปหลักการหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสี่หลัก ถ้านักเรียนนะคะต้องการที่จะหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสี่หลักเนี่ยนักเรียนนะคะจะต้องคูณในหลักหน่วย แล้วก็ไปคูณในหลักสิบ จากนั้นก็จะเป็นหลักร้อย และสุดท้ายก็จะเป็นหลักพันนั่นเองค่ะ ถ้าผลคูณในหลักใดครบสิบหรือมากกว่าสิบ ให้นักเรียนนะคะทดจำนวนที่ครบสิบเนี่ยไปรวมกับผลคูณในหลักถัดไปทางซ้ายมือนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดของเรากันดีกว่า แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะที่เราจะทำเนี่ยจะอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เรามาดูแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ากันค่ะ แบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะคะคำสั่งเขาเนี่ยเขาบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวน นักเรียนมาดูที่ข้อหนึ่งค่ะ ข้อหนึ่งนะคะเขาต้องการให้เราหาผลคูณของ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก คูณสองเนี่ยว่าเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนมาดูตรงวิธีทำนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเขาเขียนตัวตั้งมาให้เราแล้ว แล้วเขาก็เขียนเครื่องหมายคูณ จากนั้นเขาก็เขียนตัวคูณมาให้เราเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นนะคะ หน้าที่ของเราเราก็แค่มาหาผลคูณค่ะ เรามาเริ่มต้นคูณที่หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเนี่ยสองคูณหก สองคูณหกได้ สิบสอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขียนเลขสองไว้ตรงหลักหน่วยใช่ไหมคะ ซึ่งเขาเขียนให้เราแล้ว จากนั้นนะคะเราก็จะทดหนึ่งไว้ที่หลักสิบแบบนี้ แล้วต่อไปนะคะเราก็จะหาผลคูณในหลักสิบ เรามาดูหลักสิบที่เราจะคูณค่ะ จะเป็นสองคูณสี่ สองคูณสี่ได้ แปด บวกกับตัวทดหนึ่งที่อยู่ข้างบนตรงนี้ก็จะเป็น เก้า เพราะฉะนั้นนะคะหลักสิบเนี่ยเราก็จะเขียนเลขเก้าลงไปค่ะ ต่อไปนะคะ หลักร้อยค่ะ หลักร้อยที่เราจะคูณนะคะจะเป็นสองคูณห้า สองคูณห้าได้สิบ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะเขียนเลขศูนย์ไว้ที่หลักร้อย แล้วก็ทดหนึ่งไว้ที่หลักพันแบบนี้ค่ะ แล้วต่อไปเราก็จะหาผลคูณในหลักพัน ซึ่งผลคูณในหลักพันที่เราจะหานะคะจะเป็นสองคูณหนึ่ง สองคูณหนึ่งได้สองบวกกับตัวทดหนึ่งที่อยู่ข้างบนก็จะเป็นสาม เพราะฉะนั้นนะคะ หลักพันตรงนี้นักเรียนก็จะเขียนเลขสามลงไปนั่นเองค่ะ บรรทัดต่อไปนะคะ ตรงคำว่าตอบนักเรียนก็เขียนคำตอบลงไปเลยค่ะ คำตอบของเราในข้อนี้นะคะก็คือ สามพันเก้าสิบสอง จากนั้นเรามาดูต่อในข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองนะคะ เขาต้องการให้เราหาผลคูณของ สี่ คูณ สี่พันสามร้อยสอง ว่าเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนจะเห็นตรงวิธีทำตรงนี้นะคะ ว่าเขาเนี่ยเขียนตัวตั้ง แล้วเขาก็เขียนเครื่องหมายคูณ แล้วเขาก็เขียนตัวคูณมาให้เราเรียบร้อยแล้ว หน้าที่ของเราเหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็แค่หาผลคูณ เราก็จะเริ่มต้นหาผลคูณนะคะ จากการคูณในหลักหน่วย เรามาดูหลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยของเรานะคะจะเป็น สี่ คูณ สอง สี่ คูณ สอง ได้ แปด นักเรียนก็จะเขียนเลขแปดลงไปในหลักหน่วยเลยค่ะ ต่อไปนะคะ หลักสิบ หลักสิบที่เราจะคูณกันนะคะจะเป็น สี่ คูณ ศูนย์ ซึ่ง สี่ คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ ดังนั้นนะคะในหลักสิบของเราก็จะเป็นเลข ศูนย์ ต่อไปค่ะ หลักร้อย หลักร้อยที่เราจะคูณนะคะจะเป็น สี่ คูณ สาม สี่ คูณ สาม ได้ สิบสอง เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนเลขสองไว้ที่หลักร้อย ซึ่งเขาเขียนมาให้เราแล้ว จากนั้นเนี่ยเราก็จะทดหนึ่งไว้ที่หลักพัน ต่อไปเราก็จะหาผลคูณในหลักพัน หลักพันของเรานะคะจะเป็น สี่ คูณ สี่ สี่ คูณ สี่ ได้ สิบหก บวกกับตัวทดหนึ่งที่อยู่ข้างบนตรงนี้ก็จะเป็น สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะเขียนลงไปเลยค่ะ เราก็จะเขียนเลขเจ็ดไว้ที่หลักพัน แล้วก็เลขหนึ่งไว้ที่หลักหมื่นแบบนี้ ดังนั้นนะคะคำตอบในข้อนี้นะคะก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปด ต่อไปข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามเราต้องการที่จะหาผลคูณของ เจ็ดพันสองร้อยสามสิบสี่ คูณหก ว่าเท่ากับเท่าไหร่ หน้าที่ของเราก็เหมือนเดิมค่ะ หาผลคูณ เราก็จะเริ่มต้นคูณที่หลักหน่วย เรามาดูหลักหน่วยของเราค่ะ หลักหน่วยของเรานะคะ เราเนี่ยจะนำหก คูณกับสี่ หกคูณสี่ได้ ยี่สิบสี่ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าเขาเขียนเลขสี่ไว้ที่หลักหน่วยให้เราแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะไปทดสองไว้ที่หลักสิบ แล้วเราก็จะหาผลคูณในหลักสิบต่อค่ะ หลักสิบของเรานะคะจะเป็นหก คูณสาม หกคูณสามได้ สิบแปด บวกกับตัวทดสองตรงนี้ก็จะเป็น ยี่สิบ เพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนก็จะเขียนศูนย์ไว้ที่หลักสิบ แล้วก็ทดสองไว้ที่หลักร้อย แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะหาผลคูณในหลักร้อยกันต่อค่ะ หลักร้อยของเรานะคะจะเป็นหก คูณสอง หกคูณสองได้ สิบสอง บวกกับตัวทดสองที่อยู่ข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นสิบสี่ เพราะฉะนั้นนะคะตรงหลักร้อยนักเรียนก็จะเขียนเลขสี่ แล้วก็ทดหนึ่งไว้ที่หลักพันแบบนี้ จากนั้นนะคะนักเรียนจะเห็นว่าเขาเขียนคำตอบตรงผลลัพธ์เนี่ยในช่องที่เป็นหลักพันแล้วก็หลักหมื่นให้เราแล้ว แต่เราจะมาดูกันซิว่า เอ๊ะมันถูกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะคูณในหลักพันกันค่ะ หลักพันของเรานะคะจะเป็นหก คูณกับเจ็ด หกคูณเจ็ดได้ สี่สิบสอง บวกกับตัวทดหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสี่สิบสาม ซึ่งเราจะเห็นว่าเขาก็เขียนเลขสามไว้ที่หลักพัน และหลักหมื่นก็คือเลขสี่ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคำตอบในข้อที่สามก็จะได้คำตอบว่าเป็น สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยสี่ ข้อที่สี่นะคะ เขาต้องการที่จะหาผลคูณของเจ็ดคูณกับ แปดพันเก้าสิบสาม ว่าเท่ากับเท่าไหร่ เรานะคะก็จะมีหน้าที่เหมือนเดิมเลยค่ะ หาผลคูณ เราก็จะเริ่มต้นนะคะจากการคูณหลักหน่วยค่ะ เรามาดูหลักหน่วยนะคะ เจ็ด คูณสาม เจ็ดคูณสามได้ ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเขียนเลขหนึ่งให้เราแล้วในหลักหน่วย เราก็จะไปทดสองไว้ที่หลักสิบแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะหาผลคูณในหลักสิบ ซึ่งหลักสิบของเราก็จะเป็นเจ็ด คูณเก้า เจ็ดคูณเก้าได้ หกสิบสาม บวกกับตัวทดสองก็จะเป็นหกสิบห้า เพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนก็จะเขียน ห้าไว้ที่หลักสิบแล้วก็ทดหกไว้ที่หลักร้อยนั่นเองค่ะ ต่อไปเราก็จะคูณในหลักร้อยซึ่งหลักร้อยของเรานะคะจะเป็น เจ็ด คูณศูนย์ ซึ่งเจ็ดคูณศูนย์ได้ ศูนย์บวกกับตัวทดหกที่อยู่ข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นหก เพราะฉะนั้นนะคะหลักร้อยนักเรียนก็จะเขียนเลขหกลงไปนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะคูณกันที่หลักพันต่อค่ะ หลักพันนะคะจะเป็นเจ็ด คูณแปด เจ็ดคูณแปดได้ ห้าสิบหก เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะเขียนเลขหกไว้ที่หลักพันแล้วก็เขียนเลขห้าไว้ที่หลักหมื่นนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะในข้อที่สี่เราจะได้คำตอบแล้วค่ะเราจะได้คำตอบว่าเป็น ห้าหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ข้อต่อไปค่ะข้อที่ห้า ข้อที่ห้านะคะเราต้องการที่จะหาผลคูณของ สามพันสองร้อยห้าสิบ คูณเก้าว่าเท่ากับเท่าไหร่ หน้าที่ของเราก็เหมือนเดิมค่ะเราก็หาผลคูณ เราก็จะเริ่มต้นคูณจากหลักหน่วย เรามาดูหลักหน่วยค่ะหลักหน่วยของเราเป็นเก้าคูณศูนย์ เก้าคูณศูนย์ได้ ศูนย์เราก็จะเขียนศูนย์ลงไปในหลักหน่วยแบบนี้ แล้วเราก็จะคูณต่อในหลักสิบ ซึ่งหลักสิบของเรานะคะจะเป็นเก้าคูณ ห้า เก้าคูณห้าได้ สี่สิบห้า นักเรียนจะเห็นว่าเขาเขียนเลขห้าไว้ที่หลักสิบแล้วดังนั้นนะคะเราก็แค่ไปเขียนตัวทดค่ะไว้ที่หลักร้อยตรงนี้เลขสี่นะคะไว้ที่หลักร้อย จากนั้นเราก็จะหาผลคูณต่อในหลักร้อยค่ะ หลักร้อยของเรานะคะจะเป็นเก้าคูณสอง เก้าคูณสองได้สิบแปด บวกกับตัวทดสี่ก็จะเป็น ยี่สิบสอง เราก็จะเขียนเลขสองลงไปในหลักร้อย แล้วก็ทดสองไว้ที่หลักพัน จากนั้นนะคะเราก็จะหาผลคูณในหลักพัน ซึ่งผลคูณในหลักพันนะคะจะเป็นเก้าคูณ สาม เก้าคูณสามได้ ยี่สิบเจ็ด บวกกับตัวทดสองที่อยู่ข้างบนก็จะเป็น ยี่สิบเก้า เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนเลขเก้าลงไปในหลักพัน แล้วก็หลักหมื่นของเราก็จะเป็นเลขสอง ดังนั้นนะคะนักเรียนจะได้คำตอบในข้อที่ห้าแล้วค่ะ คำตอบก็คือ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่หก ข้อที่หกนะคะ เราต้องการที่จะหาผลคูณของ ห้า คูณ แปดพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ว่าเท่ากับเท่าไหร่ หน้าที่ของเราก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็แค่หาผลคูณ ดังนั้นนะคะ เราจะเริ่มต้นคูณที่หลักหน่วย เรามาดูหลักหน่วยกันค่ะ ห้า คูณ สอง ห้า คูณ สอง ได้ สิบ ดังนั้นนักเรียนก็จะเขียนเลขศูนย์ลงไปในหลักหน่วย แล้วก็ทดหนึ่งไว้ที่หลักสิบแบบนี้ จากนั้นเราก็จะคูณกันต่อในหลักสิบ ก็คือ ห้า คูณ สอง ห้า คูณ สอง ได้ สิบ บวกกับตัวทดหนึ่งที่อยู่ข้างบนตรงนี้ก็จะเป็น สิบเอ็ด ดังนั้นนักเรียนก็จะเขียนเลขหนึ่งลงไปในหลักสิบ แล้วก็ทดหนึ่งไว้ที่หลักร้อย ต่อไปเราก็จะคูณกันในหลักร้อย ซึ่งหลักร้อยของเรานะคะจะเป็น ห้า คูณ สี่ ห้า คูณ สี่ ได้ ยี่สิบ บวกกับตัวทดหนึ่งก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนเลขหนึ่งลงไปในหลักร้อย แล้วก็ทดสองไว้ที่หลักพัน จากนั้นเราก็จะคูณต่อในหลักพันก็คือ ห้า คูณ แปด ห้า คูณ แปด ได้ สี่สิบ บวกกับตัวทดสองก็จะเป็น สี่สิบสอง ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าในหลักพันเขาเขียนไว้แล้วก็คือเลขสอง ดังนั้นเราก็แค่เขียนเติมตัวเลขตรงนี้เนี่ยที่เป็นหลักหมื่นก็คือเลขสี่ลงไป จากนั้นนักเรียนจะได้คำตอบแล้วนะคะว่าในข้อที่หกเนี่ยคำตอบของเราก็คือ สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบ